การแข่งขันสับมาก นั่น อุ้ย แกแล้ว โอ้ยนิดเดียว
การแข่งขันระหว่างปิยพัฒน์ รามจรัญ Taksakorn Badminton Academy
มือแรง เร่งเครื่องแรงไปนิด
และชัญชนะ สุทธิวงศ์ คณะแบดมินตันขวา กับกัญญาวีชาญวิริยกุล นครราชสีมา และนวพร ศรีกำเหนิดไทยเล่นแบดมินตัน
ไป ขึ้น
ซ้าย
ไป
กัญญาวีชาญวิริยกุลส่งให้ชัญชนะสุทธิวงศ์
หนี ออก เอฟก่อนแล้ว
ได้
มาแล้ว
เปิดไม้บนหน่อยนะ รอลูกเปิดไม้บนหน่อย
พี่น้องพี่น้อง
หาเร็วพร้อมเร็วๆนะซ้ายขวาเร็วหน่อย
สนามที่ 4 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 46 กัญญาพัชญ์ ชูสูงเนินและณัฐิการุ่งรัตน์จากบ้านทองหยอด กับวรุชาคำคงศักดิ์จาก Trinity Fusion Club และนิชาพรจตุรงควานิชจากพัชระ ผู้ตัดสินคุณวิชากร ปานเทวัน สนามที่ 4 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 46 กัญญาพัชญ์ชูสูงเนินและณัฐิการุ่งรัตน์จากบ้านทองหยอด กับวรุชาคำคงศักดิ์จาก Trinity Fusion Club และนิชาพรจตุรงควานิชจากพัชระ ผู้ตัดสินคุณวิชากร ปานเทวัน
นะยกไม้ให้หน่อยตีออกไปแล้วยกไม้หน่อย
ไม่นำมัน
นะตีไปแทงแหลมแล้วไม้เตียงข้างบนเลย
ใหม่นะเอาใหม่นะ
ตาช่า ตอนนี้หนูไม่มีแล้ว พักที่ไหน พูดอย่างนี้ใช่เลย ลูกเบา
สนามที่ 10 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 47 พิชาพัฒน์สุภาพและนิธิการอิสโรไทยกุลจากธีรรัตน์กับวันวราบุญญาวันตังและธนชาเล็กยิ้มจากโฆษณาแบดมินตันผู้ตัดสินคุณพัฒนัยจอดนอก สนามที่ 10 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 15 ปีแมตช์ที่ 47 พิชาพัฒน์สุภาพและนิติการอิสโรไทยกุลจากธีรรัตน์ กับวันวราบุญญาวันตังและธนชาเล็กยิ้มจากโฆษณาแบดมินตัน ผู้ตัดสินคุณพัฒนัยจอดนอก สนามที่ 9 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 1 ณชพลเกศสุวรรณจากจังหวัดลำปางและพิทยาเหรียญตระกูลชัยจากบอยส์คลับ กตินภัทร สารังคำและภูกวินเลิศเจริญวงศาจากกุยมะแบดมินตันผู้ตัดสินคุณนายนาปางเผา สนามที่ 9 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 1 ณชพลเกศสุวรรณจากจังหวัดลำปางและพิทยาเหรียญตระกูลชัยจากบอยส์คลับกตินภัทรสารังคำและภูกวินเลิศเจริญวงศาจากกุยมะแบดมินตัน ผู้ตัดสินคุณนายนาปางเผา สนามที่ 3 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปี แมตช์ที่ 6 ภัคพลคุณูปถัมภ์จากสิงห์ HH และกิติทัศน์ศศิธนานนท์จากธนานนท์แบดมินตันคลับกับพวินมหาศักดิ์พันธ์จากบอยส์คลับและณัฐพลยศบุญเรืองจากกฤษณะแบดมินตันผู้ตัดสินคุณโสรยาโกษา สนามที่ 3 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 6 ภัคพลคุณูปถัมภ์จากสิงห์ HH และกิติพัฒน์ศศิธนานนท์จากธนานนท์แบดมินตันคลับ กับพวินมหาศักดิ์พันธ์จากบอยส์คลับและณัฐพลยศบุญเรืองจากกฤษณะแบดมินตันผู้ตัดสินคุณโสรยาโกษา
มันอยากเข้าทำไมหา มันเรียนช้าไปปีนึงแล้วพอมันมาเข้าของโก้แล้ว หาโค้ชหาง่ายหาคนมีระเบียบหายาก
ไหนนะ อ๋อนู่น
ส่วนใหญ่
ก็
โค้ชคนเล่นมันเยอะแต่ระเบียบวินัยไม่มี รับให้อีก
สนามไหนอ่ะ
สนามเก้า หยอดแล้วเตรียมพร้อมจะให้เขาหยอดกลับนะรอ ตบดีๆ เด็กเยอะ รู้สึกว่า ตอนที่ต้องหา
เราไม่รู้แล้ว
ประมาณนั้นแหละ
เยอะมาก
6 8 9
เยอะ ชนะลูกมันเลี่ยนหนูตีสั้นๆพอหรือไม่งั้นก็วางก็ได้ลูก
ส่ง
น่าจะออก เยี่ยมมาก
ส่ง
ช่วยฝากหน่อยได้ไหมคะจะไปดู
ได้เลยครับ พดเลยตัวปลดปล่อยที่หลัง
ส่ง 11-9 ส่ง20เกมพอยต์
สนามที่ 1 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 11 วีรากร พัชนีบุตรและธารากรแก่นทองจากบ้านทองหยอดกับณัฐพัฒน์กันเกษมสุขจาก CR แบดมินตันและธราธรหัวอ้ว จาก DP แบดมินตันผู้ตัดสินคุณชนิดพลเทศขัน สนามที่ 1 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 11 วีรากรพัชนีบุตรและธรากรแก่นทองจากบ้านทองหยอดกับณัฐพัฒน์กันเกษมสุขจาก CR แบดมินตันและธราธรหัวอ้วจาก DP แบดมินตัน ผู้ตัดสินคุณชนิดพลเทศขัน
สู้นะเกส พร้อมไหมพร้อมไหม
เกมสอง เข้า ได้
แต่แค่นี้เดียวโดนยึดที่ ตกเกมเขายืนรับอยู่เฉยๆตัดลงไปก่อนก็ได้ไม่งั้นเดินโดนเขาเปลี่ยนหนีหมดเลย 잘 했어, 잘했어.
너랑
เท่ป่ะ เดียวถูกแล้วใจเย็นๆหน่อย ดีแล้วเกส
ใจเกส
ไม่ได้เขาอยู่หน้า
On court 12, boys double under 11, match number 13, ธนภพอุดมกาญจนาคุณ North East Academy and ท้องฟ้าเนียมอ่อน 99 Badminton Academy versus Rex Lim Yu Ha and Wen Han Kau Malaysia. Umpire กิติภูมิสุทธิศักดิ์ On court 12 สนามที่
ออกลูกให้หลากหลายหน่อยลูก
12 ชายคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 13 ธนภพ อุดมกาญจนาคุณจาก North East Academy และท้องฟ้าเนียมอ่อนจาก 99 Badminton Academy กับเล็กซ์ลิมยูฮาและเหวินฮันคอจากมาเลเซีย ผู้ตัดสินคุณกิติภูมิสุทธิจักร
ตัว
ครับผม
ตัวนะออกลูกให้หลากหลายเพราะ เขาไม่ได้เล่นอะไรเลยเสียเอง ไม่ต้องรีบเกมเขายืนอยู่เฉยๆเขาไม่ได้เดินอะไรเข้ามาเลย ไม่ต้องรีบตก ปักลงไปก่อนก็พอ
สนามที่ 6 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 4 ธานิกาภูษารยางกุล จาก SISB International Badminton Academy และเชอร์มิงอภิโชติตินันท์จาก Boys Club กับรินรดา นนพิทักษ์ จากบ้านทองหยอด และนฤดีเพชรแก้ว จาก Boys Club ผู้ตัดสินคุณปริยากรจิลาวิทย์ สนามที่ 6 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 4 ฐานิกาพฤกษารยางกุลจาก SISB International Badminton Academy และเชอร์มิน อภิโชติตินันจากบอยส์คลับ กับรินรดา นนท์พิทักษ์จากบ้านทองหยอด และนฤดีเพชรแก้วจากบอยส์คลับ ผู้ตัดสินคุณปริยากรกีฬาวิทย์
เขาหน่อยเขาหน่อยข้างหน้า
สนามที่ 7 หญิงคู่อายุต่ำกว่า
หน่อย
11 ปีแมตช์ที่ 7 วนัชพร พันไทย จากวัชระ และพลอยวรินทร์แก้วปิยทรัพย์จาก JP Academy กับภัควลันกุประดิษฐ์จากราชพฤกษ์นครราชสีมา และยาดาริน บุญยรัตนพลินจากบอยส์คลับ ผู้ตัดสินคุณณภัทรบุญวัน
ไม้ไม้
สนามที่ 7 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 7 วนัชพร พันไทยจากวัชระ และพลอยวรินทร์แก้วปิยทรัพย์จาก JP Academy กับภัควลันกุประดิษฐ์จากราชพฤกษ์นครราชสีมา และยาดาริน บุญยรัตนพลินจากบอยส์คลับ ผู้ตัดสินคุณณภัทรบุญวัน ขอความกรุณาท่านผู้ชมที่ยืนถ่ายรูปเปิดแฟลชอยู่ด้านหลังสนามที่ 6 ช่วยปิดแฟลชด้วยค่ะ
9
มีจังหวะค่อยตบแล้วขึ้นมาตัดลงไปก่อนเล่นให้มันหลากหลาย
ไปพี่เกียร์สู้ๆนะ
<laughs>
ตั้งได้ป่ะ ได้ครับได้ 2-3
ส่ง 10 6
เดียวสวยแล้วเจ๊
นะ ไม่รู้จะทำไง คนเดียวเลย
เพราะว่ากูรู้จัก
สนามสอง20 นาที สนามสอง20 นาที
เดิน
11-7ได้
ระวัง
12-7
ถูกแล้ว
มั่นใจมั่นใจอย่าลังเล
13-7 เปลี่ยนส่ง8-3 ส่ง6-4 8-9 เท่า
แต่ว่าไม่ต้องรีบตก ปัดลงไปก่อนลงไปก่อนเล่นให้มัน ชัวร์
ส่ง7 เท่า
<laughs>
เอาชัวร์เกินเอาลงตรงๆไปก่อน เราไปยืนชิดเกินไป
พร้อมหน่อย
เยี่ยมมาก นี่ก็จะมาเซตสามเหมือนกันไหม
เซตสอง เซตแรก เขาได้ เซตนี้โดนนำอยู่ 8-2
สนามที่ 5 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 8 อายาถาวรและยิ่งลักษณ์โกการักษ์จากยอดชายแบดมินตัน กับอภิวิชยา งามศรีขำจากอุดรอาชาและณัฐนิชาชุติวัฒน์กุลทนจากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณน้องอนงค์ นิ่มขุนทศ สนามที่ 5 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 8 อายาถาวร และยิ่งลักษณ์โกการักษ์จากยอดชายแบดมินตัน กับอภิวิชยา งามศรีขำจากอุดรอาชา และณัฐนิชาชุติวัฒน์กุลทน จากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณน้องอนงค์ นิ่มขุนทศ
ตีตีคอร์สเลย
การแข่งขันปิยพัฒน์รามจรัญ
เปิดเสิร์ฟรับเสิร์ฟสามไม้แรกนะ
และชัญญณัทสุทธิวงศ์ฝ่ายชนะ
วัดกันที่สามไม้แรกนะ
11-11 11-2
สนามที่ 2 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 10 กวินตาภูศรีน้ำจากตรีเลิศและนภัสเกตกนกงามจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี กับลักษมาลาจันภักดีจากบอยส์คลับและภัทรศยาสิริวารินจากยูนิตี้แอนด์อวินผู้ตัดสินคุณสุวิทย์กิพิสุน สนามที่ 2 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 11 ปีแมตช์ที่ 10